ก็
เบิ่งหยัง
คลิปเบิ่งคลิปโป้คลิปหยังด้วย
คลิปโป้บ่ต้องเบิ่งดอก
เพียง
แอปนี่แอปนี่
แอปหยัง
แอ๊ปหาคู่นี่
เว้าไป
เบื่อ ผู้สาวบักหลายเด้เด้ มีแต่อิ่มงาม
เว้า เว้าไปเว้าไป
เอาสิเว้าไปจั่งใด เฮาเว้านำหลายเที่ยแล้วแอ๊ปหาคู่ ยามเมียบ่อยู่เฮาโทรเลย มีแต่อิ่มงาม นัดไปหาเลย
แอปใดแอปใด
นี่
ของผมมีบ่
มี โหลดเอา แอ๊ปหาคู่น่ะ
เฮ็ดให้เบิ่งแหน่
มีเบอร์มีหยังติดต่อ ชัดเจน
เฮ็ดให้เบิ่งแหน่
เอาก็นี่เด้ นี่
เขาไป โพสเป
โพสเตเพสโต
เออล่ะ
มึงย้อนหลัง
ได้แล้วนะ บ่ล่ะบ่ฮู้อีหลีนั่นแหละ
เนี่ย นี่เด้อ เสียเบิ่งหลายปานใดเบิ่ง
ก๊อปหน้าจอเลยนะก๊อปส่งมา
โอ้ย
ครับ มีเบอร์พร้อมมีเบอร์พร้อม
อีนี่มันคล้ายๆคือเมียกูแต่ว่า
บ่อยู่ดอก เมียเจ้าอยู่ในเรือนพุ่น
ค้นหาค้นหา แล้วก็อยู่ในเฮียนหนาว่าหน้ามันคล้ายกัน เอาแม่นอีนี่ก็นะ
โทรเลยโทรเลยโทรเลย โทรดู
โอ้ยโทรก็ หาก่อนหาก่อนเอาผู้ละคน
เขาเพชรกูของเจ้าบ่ เพชรกู
กันได้แล้วก็เอาเลย ซุมื้อเขามีแต่เอาแอ๊ปหาคู่นี่ล่ะ มันสิยากหยังหาผู้สาวบ่ได้ขึ้นเฮียนขึ้นซานคือแต่กี้เด้ มีโทรศัพท์ก็ได้เด้ผู้สาว
ได้ละ
เขาก็หาผู้บ่าวคือกัน
ได้ละได้ละ
ถูกใจก็ไปคุยกัน
ค้นหาเบอร์เลยบ่ค้นหาเบอร์
มันมีเบอร์ให้พร้อม
เดี๋ยวค่อยค้นหาเบอร์
เลือกเอาเลย
ปาดอีโอ้สูง สูงสูงขาว
ขาวแท้อีนี่โอ้ย
ก็อยู่นี่แหละเจ้าโทรเลย
เฮามักสเปกอีนี่แหละนะ
โทรกันโทรกันโทรกัน
มันเอียงข้างมันคือยายฝน
ไอ้นี่มันคืออีดาบ่น่ะ
เหมือนยายฝนมาเลยเด้
ไม่ใช่แขกบ่ เรื่องมาคืออีดานะ
พี่ดาวเนาะ
คือบ่
เออขาวอีหลี โอ้กูย้านมันสาวลาวอยู่นี่
เนาะคือ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีค่
น้องอยู่ที่ไหนครับ
อ๋ออยู่ขอนแก่นค่ะ
อ๋อ
พี่ได้เบอร์หนูมาจากไหนคะ
อยู่ในแอ๊ปหาคู่
อ๋ออยู่ในแอปหาคู่
เพราะว่า ผมเป็นคนไม่มีคู่ มันเหงา ก็เลยอยากคุยด้วย
พี่โสด พี่โสดมานานหรือยังคะ
โสด โอ้ โสดนานแล้ว แต่ก็เหมือนไม่โสดแหละ แต่ก็ไม่ได้อยู่ด้วยกัน
หมายความว่าไง
กับแฟนแยกกันอยู่2 ปีละ
หมายความว่าเลิกกันเลยใช่ไหม
ว่าเลิกก็ไม่เลิกแต่อยู่คนละที่ แต่ไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกันแล้ว ก็เหมือนเลิกกัน เหมือนตายไปจากกัน
หมายความว่าแฟนคงไม่กลับมาแล้วใช่ไหม
โอ้ย จุดธูป9 ดอกถอยลงได้3 ก้าวกระทืบเท้า3 ทีเขาก็ยังไม่กลับมาเลย
หมายความว่าโสดแล้วตอนนี้เนาะ
สุดแล้วจ้า
อืมโสดมา2 ปีเลย
อยากเห็นหน้าจังเลยเสียงหวานจังเลย
หนูก็โสดมา3 ปีแล้วเพราะแฟนตาย
ฮะ
แฟนตายแล้ว
แฟนตาย
ใช่เหรอ
เฮ้ย สาธุ
มันเจ้าชู้มันเลย
เหรอ
ถือรถเหยียบตายจ้ะ
ฮะ
มันเจ้าชู้ถือแล้วถือรถเหยียบตายจ้ะ
อ๋อ เมียพี่ก็เหมือนกัน มัน
เสียงพี่ดีเนาะ มันคนใจดีเนาะ
โอ้ยพี่ก็ใจดีกับ ทุกคนแหละ แต่เขาก็ไม่ใจดีกับพี่
ใจดีกับทุกคนผู้หญิงเหรอคะ
ไม่ใจดีกับทุกคนหมายความว่าเพื่อน
อ๋อ
ฝูง กับแฟนคนที่เลิกกันนี่ก็ใจดีกับเขาทุกอย่างนั่นแหละ
แน่ใจเหรอคะ
อยากเห็นหน้าดิ
ไม่เห็นหน้า แต่ว่าเสียงคุ้น
เจอกันได้ไหม ที่ไหนก็ได้
ๆได้แต่ว่าเสียงคุ้นๆพี่ใช่นักร้อง ที่ร้องเพลง
ฮะ
อ่า ลูกทุ่งไหม ชื่อว่า สายัณห์วันรุ่งอ่ะใช่ไหมคะ
โอ้ย
เสียงคุ้นๆอ่ะ
อะไรจะบังเอิญขนาดนั้น
มันหนูว่าใช่นะเสียงเนี้ยจำได้อยู่
เคยดูเหรอ
เคยฟังอยู่จ้ะแม่เปิดให้ฟัง
โอ้ แสดงว่าแม่นี่เป็น FC ของพี่เหรอ
ทั้งแม่ทั้งพ่อเลยจ้ะ
โอ้ย ฝากขอบคุณแม่ด้วยนะ
เสียงหล่อดีนะ
เขาคงไม่รู้หรอกว่าที่ลูกเขยของเขา กำลังพูดกับลูกสาวเขาอยู่
อืม
พูดแบบนี้อยากไปเจอหน้าจังเลย
ไม่เจอเหรอจ๊ะ เสียงคุ้นมากเลย
พี่ทำละครสั้นด้วยอย่าลืมกดติดตามให้พี่ด้วยนะ
แต่เสียงคุ้นมากเลยเหมือนเคยได้ยินที่ไหนนี่แหละ
ฮะ
เสียงคุ้นมากเลย พี่ชื่ออะไรคะ
สายันครับ
ฮะ
สายันวันรุ่งครับ
ชื่อสายันเหรอ ไม่คิดว่าจะเจอคนดังนะเนี่ย
ฮะ
ไม่คิดว่าจะเจอคนดังนะเนี่ย
อะไร ดังดึงที่ไหนแล้ว
ติดตามตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นพ่อรุ่นแม่แล้วจ้ะ
โอ้ยไม่แก่ขนาดนั้น
เพราะว่าปู่ก็พาดูปู่เสียแล้วก็มาพ่อพาดูจ้ะ พ่อก็เสียแล้วก็แม่พาดูจ้ะ
นะ โอ้ยอย่าให้แม่ดูนะ ถ้าปู่ก็ตายพ่อก็ตาย
พี่เล่นแอปนานหรือยังคะแอปเนี้ยแอปหาคู่เนี่ย
อ๋อนานแล้ว
นานขนาดไหนแล้วคะ
คุยกับหลายคนแล้วแต่ไม่ถูกใจเหมือนคุยกับน้อง
เหรอ
นัดไปเจอแล้วก็มีแต่คนแบบยังไงก็ไม่รู้
ประมาณ กี่เดือนแล้วคะ
โอ้ยหลายเดือนแล้ว
หลายเดือนแล้ว
เออ
ปีนี้หรือปีที่ผ่านมาคะ
ก็เริ่มตั้งแต่ปีกายนี่แล้ว
หรอ เริ่มแต่ปีกายเนาะ
ใช่ เมียพี่เนี่ยมันซื่อบื้อ
มึงว่าใครซื้อบื้อบอกปอบฮะ
ฮะ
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 มึงเล่นมันแต่ปีกายเตะโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว บอกผักเลย
ฮะ
สันดานกูหู้แล้ว มึงออกจากบ้านเมื่อไหนมึงโทรหาคนอื่นแบบนี้วะ เดี๋ยวเถอะ
โอ้ยตายแล้วกู แม่งเอ้ยบังเอิญ อีภาคเนี่ยเอาเบอร์ไม่ใส่ ตายแล้วกู
มันแม่นอีหลีบ่แบบระยันบ่ อุ้ยผิดแล้วเว้ยผิดแล้วเว้ย ฮัลโหลครับฮัลโหลครับ
ฮัลโหล จ้า
โอ้ย อ่าอยู่ไหนครับตอนนี้
อยู่บ้านจ้ะ
อ๋อ
ฮะ
ต้นรักรีสอร์ท
ต้นรักรีสอร์ท
ครับอยู่ใกล้ๆอำเภอสีชมพูอ่ะ
จ้า
โอเคเจอกันที่นั่นเนาะ
โอเคค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดี
ปาด อุ้ย หูขาวอาลาด บ่มีหม่องดำเลยนี่ก็ผมอย่างเดียวคือดำอุ้ย งามงามงาม แบบนี้บ่เชื่อไผ จะเอ๋
จ้า อายพี่
ครับ
ทำไมไม่หันหน้ามา
พี่ไม่กล้าเห็นหน้าเรา
ทำไมเหรอ
มันอาจอกบาดใจพี่เช่นเหลือเกิน
โอ๊ย พี่ทำไมพูดแบบนั้นอ่ะ
ก็หนูน่ารักเพีย
อยากเห็นหน้า เอาก็เอาหน้าหล่อๆของพี่มาให้หนูดูบ้างสิ
พร้อมหรือยังจ๊ะ
พร้อมนะจ้า
อยากตะลึงความหล่อของพี่นะ
ได้ ว้าวพี่หล่อจังเลย ดื่มกาแฟให้มีประโยชน์ต่อร่างกาย อย่าลืม ดื่มกาแฟ9D Coffee Powder